สวัสดีค่ะทุกคนแอดก็มาขอส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปกับทุกๆคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนในที่นี้นะคะ คนที่ติดตามแอดแล้วก็คนที่เข้ามาฟังนะคะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจ คิดอะไรก็ให้สมหวังดังปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะคะ สิ่งอะไรที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งไปในปีนี้นะคะ ปีหน้าก็ขอให้รับทรัพย์กันรัวๆนะคะ คิดอะไรก็สมดังหวังดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เดินทางปลอดภัย แล้วก็คืนนี้ถ้าเกิดว่าใครฉลองอยู่กับครอบครัว หรือว่าใครไปออกเดินทางไปดูเขาจุดพลุหรืออะไรก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอให้อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขกันนะคะ ส่วนแอดเองคืนนี้ก็คงจะออกไปทานข้าวที่ร้านอาหารนะคะ แล้วก็ อาจจะไปดูพลุนะคะ ตอนเที่ยงคืนหรือไม่ก็ทานข้าวเสร็จก็อาจจะไปนั่งดื่มอะไร แล้วก็กลับบ้านแล้วก็มาคอยดูบรรยากาศของแต่ละคนที่เขาโพสต์กันในโซเชียลนะเนี่ยแหละค่ะว่าแต่ละคนทำอะไรกันบ้างนะคะสำหรับน้องเบสก็อยู่ที่เกาหลีก็เราก็ได้ดูภาพสวยๆนะคะ ก็เราสัมผัสได้ว่าน้องมีความสุขจริง ๆนะคะ ถ้าแอดมีมนใดๆนะคะ ก็อยากจะให้น้องเบสอยู่ไปสักเดือน 2 เดือนให้อยู่ที่โน่นนะคะ ให้เขามีความสุขกายสบายใจได้อยู่กับตัวเองได้มีเวลาทบทวนอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตของเขานะคะ แต่ก็เราก็รู้กันว่าทำไม่ได้เพราะน้องก็มีงานเยอะใช่ไหมคะก็ตอนนี้เราก็เห็นน้องเบสมีความสุขแอดก็คิดว่าFC ทุกคนที่เป็น FC ของน้องเบสก็มีความสุขเช่นกันใช่ไหมคะก็แอดก็หนึ่งในนั้นแหละค่ะนั่งดูรูปทุกวันนั่งยิ้มทุกวันนะคะ ก็โอเคค่ะทุกคนก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะก็มาร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปกับทุกคนนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนก็ขอให้วันนี้ก็เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ ลืมความทุกข์ความเศร้าเรื่องไม่ดีนะคะ ลืมไปให้หมดทิ้งไปให้หมด แล้วก็พรุ่งนี้ก็ต้อนรับ วันปีใหม่ด้วยความสดใสนะคะอ้อแอดจะบอกว่าแอดไปซื้อกล้วยมานะคะพรุ่งนี้ อาหารเช้าของแอดเลยก็คือแอดจะทานกล้วยนะคะ เพื่อที่ว่า ในชีวิตปีหน้าจะมีแต่ เรื่องสบายๆก็คือเหมือนกับเราปอกกล้วยนะคะ ก็มีแต่เรื่องความสบายๆแล้วก็จะทานขนมหวาน เพื่อชีวิตเราจะได้มีแต่สิ่งแบบหวานๆอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนก็คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ ทุกคนรักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
One, two, three, go!